สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับเข้าสู่การวิเคราะห์วิจารณ์ชี้เป้าฟุตบอลเด่นประจำวันกับโค้ชซันคัดตัวแพงนะครับซึ่งเราจะเจอกันในช่องทางนี้ ทุกวันอย่างต่อเนื่องนะครับไม่เว้นวันหยุดอะไรใดๆทั้งสิ้นนะครับก็ขออนุญาตฝากกันไว้นะครับกับแนวทางการลงทุนนะครับฟุตบอลประจำวันในตรงนี้นะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งก็ขอฝากกลุ่ม VIP ของเราด้วยนะครับซึ่งในนั้นเนี่ยมีคู่ทีเด็ด VIP จัดจำแจมมาให้สมาชิกทุกวันนะครับพร้อมมีการนำเล่นบอลสดพาสมาชิกบวกได้ตลอดทั้งวันทั้งคืนมีการพูดคุยในนั้นคอฟุตบอลสายเชียร์สายลุ้นห้ามพลาดเลยกับกลุ่ม VIP ของเรานะครับ พุธที่ 14 พฤษภาคมนะครับก็ 7 คู่เหมือนเช่นเคยนะครับ มีลาลิก้าสเปนนะครับเรอัลมาดริดกับมายอร์กาเวลา 2:30 บียาร์เรอัลกับเลกาเนสเวลาเที่ยงคืนอาลาเบสกับบาเลนเซียเวลาเที่ยงคืนโคปาอิตาเลียนัดชิงชนะเลิศนะครับโบโลญญาพบเอซีมิลานเวลา 2:00 มีเตอร์กิชคัพนะครับบอลถ้วยของตุรกีทรับซอนสปอร์พบกาลาตาสรายเวลาเที่ยงคืน 45 แล้วก็เอเรดิวซี่เนเธอร์แลนด์นะครับเวลา 1:00 ทั้ง2คู่ทเวนเต้พบอาแซกอักมาแล้วก็ PSV ไอเฟนพบเฮราเคิลส์ ออกสตาร์ทกันที่เกมใหญ่เลยนะครับเรอัลมาดริดพบกับเรอัลมายอร์กา ลาลิก้านัดที่ 36 นะครับเวลา 2:30 เรอัลมาดริดเวลานี้เป็นอันดับ 2 ของตารางนะครับแล้วก็ยากแล้วนะครับที่จะขึ้นสูงไปกว่านี้เพราะการแพ้ในเกมเอลกลาซิโกต่อบาร์เซโลนานะครับ4-3 เมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมาก็ทำให้ช่องห่างคะแนนเนี่ยกลายเป็น 7 แต้มทันทีกับ 9 แต้มสุดท้ายที่เหลือให้เก็บในขณะที่เรอัลมายอร์กานะครับเป็นอันดับ 9 ของตารางก็ถือว่าทำได้ไม่เลวนะครับในการที่ไม่ต้องไปดิ้นรนหนีตกชั้นสำหรับปีนี้ ผลงาน 5 นัดหลังเรอัลมาดริดก็ชนะ 3 แพ้ 2 นะครับซึ่งความพ่ายแพ้เป็นการแพ้ต่อบาร์เซโลนาทีมเดียวเลยนะครับโดยสกอร์ 3-2 ในนัดชิงชนะเลิศโกปาเดลเรแล้วก็เมื่อเสาร์ที่ผ่านมาก็แพ้ไปอีก 3-4 ด้วยกันในขณะที่เรอัลมายอร์กานะครับก็ขึ้นขึ้นลงลงเป็นเรื่องปกติของทีมกลางตารางก่อนหน้านี้เนี่ยไม่ชนะใครมา 3 นัดซ้อนแต่ว่าเกมล่าสุดก็ถือว่า ฮึดขึ้นได้นะครับในการชนะทีมบ๊วยที่ตกชั้นไปแล้วอย่างบายาโดลิด 2-1 ในด้านผลการเจอกันที่ผ่านมาเนี่ยถือว่าเรอัลมาดริดดีกว่าค่อนข้างเยอะอยู่แล้วนะครับตามศักดิ์ตาม ชื่อชั้นนะครับในการเจอกันประมาณ 16 นัดเนี่ยเรอัลมาดริดชนะได้ถึง 12 ครั้งนะครับแล้วก็ในช่วงหลังๆนี่ก็เรอัลมาดริดชนะ ได้ก็ 3 จาก 5 จากหนที่เจอกันเกมล่าสุดกดไป 3-0 อย่างไรก็ตามในเรื่องของความพร้อมขุมกำลังตัวผู้เล่นคืนนี้เนี่ยเรอัลมาดริด เจอปัญหาหนักมากๆนะครับเพราะว่ามีตัวแบนเพิ่มไป 1 รายคือออเรเลียงชูอาเมนีและตัวเจ็บเนี่ยเยอะกว่าในรายชื่อที่ขึ้นมาอีกนะครับเพราะว่า ชื่อที่ขึ้นมาเนี่ยมีอันโตนิโอ รูดิเกอร์ ดานี่ กาบาคาล ดาวิด อาลาบา เอดา มิลิเตา เอโดโด กามาวินกา แฟลองเมนดี้ แต่ว่าตามรายงานข่าวของสื่อหลายเจ้าเนี่ยมีชื่อลูคัสบาสเกสที่เจ็บเพิ่มไปเช่นเดียวกับวินิซิอุสจูเนียร์นะครับในขณะที่เรอัลมายอร์กาเนี่ยดูจะขาดแค่นิดๆหน่อยๆนะครับไม่ว่าจะเป็นอับดอนปราสมานูมอราเนสหรือว่าโรเบิร์ตนาบาโร นอกจากกลุ่มตัวเจ็บที่ว่ามาแล้วนะครับยังมีประเด็นอีกรายคือโรดริโกโกเอสซึ่งช่วงหลังๆเนี่ยหลุดจากทีมไปเลยนะครับเกมล่าสุดที่เจอกับบาร์เซโลนาเนี่ยก็ไม่ได้ถูกส่งลงสนามแม้แต่นาทีเดียว เพราะนั้นการจัดตัวของมาดริดของอันเชลตินะครับ ก็น่าที่จะต้องจับตามองว่าจะต้องจัดอย่างไรนะครับซึ่งคาดว่าในระบบ 4-2-3-1 เนี่ย ตัวผู้เล่นจะสลับค่อนข้างเยอะเลยนะครับจากเกมที่แพ้บาร์เซโลนาเกมรุกเนี่ยนำโดยคียันเอ็มบัปเป้แน่นอนอยู่แล้วนะครับอย่างที่เกมที่แล้วยิงแฮตทริกแต่ว่าถอยลงมาเนี่ยอาจจะเป็นอาดากูแลจูดเบลลิงแฮมแล้วก็บราฮิมดีอาร์สส่วนหลังบ้านเนี่ยมีโอกาสที่จะส่งจาโคโบรามอนนะครับลงมาจับคู่กับราอูอาเซนซิโอแล้วก็ฝั่งแบ็คขวาเนี่ยน่าจะเป็นเฟเดโกบาเบเด ด้านมายอร์ก้าเนี่ยปัญหาสภาพทีมมีแค่นิดๆหน่อยๆนะครับก็ถือว่าไม่ได้สำคัญอะไร ดังนั้นในระบบ 4-2-3-1 อาจจะมาเดิมๆนะครับจากเกมล่าสุดที่ชนะมาได้ ก่อนหน้าตัวเป้าเป็นเวดัตมูริกี้ แล้วก็เกมรุกฝั่งขวาเป็นทาคุมะอาซาโนะตัวญี่ปุ่น แฮนดิแคปอยู่ที่เรอัลมาดริดเป็นต่อ 1.5 ซึ่งถือว่าค่อนข้าง สูงแล้วก็อาจจะสูงเกินไปด้วยนะครับเพราะว่าอย่างสภาพทีมที่ ได้รายงานให้ทราบใน ตลอดช่วงที่ผ่านมานะครับเพราะว่าตัวเจ็บของเรอัลมาดริดเนี่ยมีเยอะแล้วก็เยอะเกินไปด้วยนะครับ ทั้ง โดยเฉพาะหลังบ้านแล้วก็ข้างหน้าเนี่ยวินิซิอุสเนี่ยไม่อยู่ด้วยนะครับ การจัดทีมเนี่ยก็น่าจะเป็นแผงหลังชุด2ชุดสำรองไปเลยนะครับที่ลงสนามในขณะที่มายอร์ก้าเนี่ยผลงานในช่วงหลังๆเนี่ยก็ไม่ได้แย่ด้วยนะครับเกมล่าสุดชนะมาหรือว่าถ้าเป็นเกมนอกบ้านเนี่ยก็ยังมีเกมที่บุกชนะเรอัลโซเซดัดให้เห็นอยู่ด้วยในช่วงหลังๆนะครับเพราะฉะนั้นเกมนี้ 1.5 มองว่าสูงเกินไปสำหรับเรอัลมาดริด สูงไปเยอะเลยนะครับเพราะว่า มีโอกาสที่จะหลุดเสมอหรือว่าชนะเต็มที่ก็แค่เฉือนชนะแล้วก็มองว่าเกมนี้เนี่ยน่าจะยิงกันสนุกถล่มทลายนะครับ มายอร์ก้าดึงเสมอได้ด้วยสกอร์สักประมาณ2-2 สกอร์สูงไปเลยครับบียาร์เรอัลพบเลกาเนสลาลิกาสเปนเวลาเที่ยงคืนตรงนะครับบียาร์เรอัลเนี่ยเป็นอันดับ5ของตารางในตอนนี้ก็อยู่ในจุดที่ ยังได้ไปต่อนะครับในยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกเพราะว่าลาลิก้าเนี่ยได้โควต้า 5 ตำแหน่งด้วยกันนะครับในขณะที่เลกาเนสเป็นในทางตรงกันข้ามนะครับ ต้องลุ้นเหมือนกันแต่ว่าเป็นการลุ้นหนีตกชั้นในอันดับที่18ซึ่งตอนนี้พวกเขาตามหลังอันดับ17อาราเบสอยู่1คะแนน เพราะฉะนั้นฟอร์ม5นัดหลังเนี่ยถือว่าแตกต่างกันเยอะนะครับตามแต่ อันดับที่เป็นอยู่ บียาร์เรอัลเนี่ยติดเครื่องชนะมา3เกมติดต่อกันนะครับชนะเอสปันยอนชนะโอซาซูน่าแบบถล่มทลาย 4-2 แล้วก็ล่าสุดบุกไปชนะจิโรนา 1-0 ในขณะที่เลกาเนสเนี่ยเกมล่าสุดชนะได้ก็จริงนะครับชนะเอสปันยอน3-2 แต่ว่าก่อนหน้านี้เนี่ยพวกเขาไม่ชนะใครมา8เกมติดต่อกัน ผลงานการเจอกันในช่วงหลังๆเนี่ย บียาร์เรอัล ก็ดีกว่านะครับตามสภาพแหละนะครับโดยที่ในการเจอกันช่วง5นัดหลังนี่ก็ บียาร์เรอัล เป็นฝ่ายเอาชนะไปได้ถึง4หน ด้วยกันนะครับเกมล่าสุดบุกชนะเลกาเนสก็ค่อนข้างขาดลอยเลย5-2 ในช่วงปลายปีที่ผ่านมา ส่วนความพร้อมในคืนนี้เนี่ยขาดฝั่งละ 3-4 รายนะครับ บียาร์เรอัล เนี่ยขาดประมาณ4คนด้วยกันคือเอเลียส อาโคมัช กิโก้ ราอู อาร์บีโอ แล้วก็เทียโน แบรี่ซึ่ง3รายหลังอยู่ในจุดที่ เช็คสภาพความพร้อมนะครับยังไม่ถึงกับว่าขาดแน่ๆส่วนเลกาเนสเนี่ยขาดแน่ๆ2รายนะครับบอนาบาริซิชกับเอนริก ฟรานเกซ่า บียาร์เรอัล กำลังเข้าที่อยู่แล้วนะครับชนะติดกันมา3นัดเพราะฉะนั้นทีมเนี่ยน่าจะมาเดิมๆเลยนะครับในระบบ 4-2-3-1 หน้าเป้าเป็นอโยเซ่ เปเรสนะครับในขณะที่เลกาเนส เกมล่าสุดเนี่ยชนะมาก็ไม่น่าจะมีการเปลี่ยนทีมเหมือนกันใช้เป็น 3-4-3 นะครับแนวรุกจะมีพวก ดาเนียล ราบานะครับกองหน้าตัวเป้าเดียโก กาเซียแล้วก็ มูเนีย เอลฮัดดาดีแฮนดิแคปอยู่ที่ บียาร์เรอัล เป็นต่ออยู่ 1.5 ซึ่งเกมนี้มองว่าลุยได้เลยสำหรับการต่อฝั่งเจ้าถิ่นนะครับเพราะว่าเลกาเนสอาจจะชนะเกมล่าสุดมาก็จริงนะครับแต่ว่า ก็เพิ่งจะเป็นการฮึดขึ้นหลังจากที่ฟุบมาอย่างหนักนะครับเพราะนั้นไม่ได้อยู่ในจุดที่จะไว้วางใจได้แต่อย่างใดก่อนหน้านี้เนี่ยเลกาเนส ไม่ชนะใครมายาวนานถึง8เกมติดต่อกันนะครับแล้วก็เกมล่าสุดที่ชนะเอสปันยอนได้เนี่ยก็เป็นเพราะเอสปันยอนก็ไม่ได้แข็งอะไรสักเท่าไหร่นะครับเอสปันยอนเนี่ยอยู่ในอันดับที่ 14-15 ของตาราง เมื่อต้องมา ดวลกับ บียาร์เรอัล ที่โดยเฉพาะอย่างยิ่งเป็นเกมในบ้านของ บียาร์เรอัล แล้วด้วยเนี่ยก็ไม่น่าที่จะมีปัญหาสำหรับทีมเจ้าถิ่นนะครับเกมนี้ก็เชื่อว่าจะ ยิงเลกาเนสได้แบบสูงสูงสบายๆเหมือนกันนะครับอยู่ที่สัก3-0 ซึ่งก็เข้าข่ายสกอร์สูงพอดีครับ อาราเบสกับบาเลนเซียลงเล่นเวลาเที่ยงคืน เช่นเดียวกันของลาลิกาสเปนนัดกลางสัปดาห์นะครับอาราเบสเนี่ยก็เป็นทีมในโซนท้ายตารางเป็นอันดับ 17 เหนือเลกาเนสอันดับ 18 อยู่แค่คะแนนเดียว ส่วนบาเลนเซียยืนที่กลางตารางนะครับ ลอยๆตัวอยู่ที่อันดับ 10 พอดี ผลงานในระยะหลังนะครับก่อนหน้านี้เนี่ยอาราเบสก็ถือว่าอยู่ในจุดที่ค่อนข้างโอเคนะครับ ไม่แพ้ใคร 3 เกมซ้อนในนั้นมีเสมอเซบีย่ามีเสมอแอตเลติโกมาดริดนะครับแต่ว่าเกมล่าสุดก็แพ้ ต่อแอตเลติกบิลเบานะครับ0-1 ในขณะที่บาเลนเซียเนี่ย ช่วงหลังถือว่ามาดีนะครับเป็นหนึ่งในทีมที่ฟอร์มแรง ที่สุดในลีกเลยก็ว่าได้นะครับเพราะว่ายืนระยะไร้พ่ายมายาวนานถึง10 เกมติดต่อกันเกมล่าสุดก็ถล่มชนะเคลาเฟ่ถึง3-0 แต่ว่าผลการเจอกันในช่วงหลังๆของคู่นี้เนี่ยออกไปทางอาราเบสทำได้ดีกว่าซะมากนะครับเพราะว่าอย่างน้อยๆ4เกมแล้วที่อาราเบสไม่แพ้ต่อบาเลนเซียเลยเป็นชนะ3ด้วยนะครับด้วยสกอร์ 1-0 เหมือนกันหมดแล้วก็เกมล่าสุด บุกไปเสมอบาเลนเซีย2-2 ที่วังค้างคาว เรื่องสภาพความพร้อมในอาราเบสเกือบ 100% นะครับ อับเดลกาบีอัปกาเนี่ยเป็นรายเดียวที่บาดเจ็บของพวกเขาในขณะที่บาเลนเซียมีแบนเพิ่ม1รายคือคาบิเกราแล้วก็เจ็บอยู่2คนคือแม็กซ์อารอนกับเทียรี่กอเรอา line up ของอาราเบสนะครับในระบบ 4-2-3-1 หน้าเป้าน่าจะคงเดิมที่อันโตนิโอมาติเนสส่วนฝั่งบาเลนเซียเนี่ยไม่ได้มีอะไรที่จะต้องปรับทัพซะมากมายนะครับนอกจากตัวเจ็บตัวแบนที่ มีแบนเพิ่ม1รายคือคาบิเกรานะครับ โดยเกมรุกในระบบ 4-2-3-1 หน้าเป้าก็จะเป็นอูโกดูโรที่เกมล่าสุดยิงได้1ประตูด้วย แฮนดิแคปเปิดมาให้อาราเบสนะครับเป็นต่ออยู่ที่ 0.25 นั่นก็คงเพราะว่า เป็นเกมในบ้านของอาราเบสแล้วก็ช่วงหลังๆอาราเบสก็ ดูจะทำได้ดีพอสมควรนะครับแม้ว่าจะเป็นทีมในโซนตกชั้นแต่มองว่าเกมนี้อยู่ทางฝั่งผู้มาเยือนบาเลนเซียน่าจะเข้าท่าเข้าทีมากกว่ากันเยอะเลยนะครับเพราะว่าอย่างที่ว่าคือบาเลนเซียเนี่ย ติดเครื่องช่วงหลังเนี่ยแรงที่สุดในลีกทีมหนึ่งก็ว่าได้นะครับเพราะว่าไม่แพ้ใครมา10เกม ติดต่อกันแล้วนะครับเป็นตัวเลขในระดับที่ บาร์เซโลนาหรือว่าเรอัลมาดริดก็ยังต้องทึ่งนะครับต้องปรบมือให้เกมนี้มองว่าบาเลนเซียดีพอจะบุกชนะด้วยซ้ำไปนะครับแต่ไม่น่าที่จะยิงกันเยอะให้บาเลนเซียชนะ1-0 สกอร์ต่ำครับ จากสเปนมาที่อิตาลีมาที่เกมระหว่างเอซีมิลานกับโบโลญญานัดชิงชนะเลิศฟุตบอลถ้วยโคปาอิตาเลียนะครับลงเล่นในเวลา 2:00 ตรง คู่นี้เนี่ยในอันดับตารางนะครับอยู่ติดกันเลยในเซเรียอาเนี่ยโบโลญญาเป็นที่7นะครับเอซีมิลานเป็นอันดับ8แต่ว่าการที่มิลานชนะโบโลญญาได้โดยตรงนะครับในเกมล่าสุดเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมา ก็ทำให้บีบคะแนนเข้าใกล้ไปเนี่ยเหลือแค่2คะแนนเท่านั้น ส่วนในรอบที่ผ่านๆมานะครับของโคปาอิตาเลีย เอซีมิลานชนะซาสซูโอโรชนะโรม่าแล้วก็มาชนะคู่อริสำคัญอย่างอินเตอร์มิลานในรอบรองชนะเลิศนะครับ ส่วนทางฝั่งของโบโลญญาเนี่ยผ่านมอนซาผ่านอาตาลันตาแล้วก็ชนะเอมโปลีได้แบบไปกลับ ขณะที่ฟอร์มการเล่น5นัดหลังนะครับเอซีมิลานถือว่าอยู่ในจุดที่ยอดเยี่ยม เพราะว่า4เกมหลังสุดเนี่ยชนะรวดเลยนะครับ เกมล่าสุดก็อัดโบโลญญาโดยตรงนี่แหละนะครับ3-1ในขณะที่โบโลญญาเมื่อรวมเกมที่แพ้มิลานล่าสุดแล้วก็ทำให้3นัดหลังพวกเขาชนะไม่เป็นนะครับ ในแง่ของ Head to Head ก็เป็นเอซีมิลานที่ดีกว่าอย่างชัดเจนเช่นเดียวกัน ในการเจอกันภาพรวมเนี่ยเจอกันประมาณ30ครั้งนะครับมิลานเป็นฝ่ายชนะได้19เสมอ7แล้วก็โบโลญญาชนะแค่2เท่านั้นเองขณะที่การเจอกันในช่วงหลังเนี่ยโบโลญญาอาจจะ ดึงแต้มได้บ้างนะครับแต่ว่านัดล่าสุด ก็เมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมานะครับมิลานกดไป3-1สภาพความพร้อมในคืนนี้เนี่ยเอซีมิลานขาดอยู่ประมาณ4รายนะครับฟิคาโยโทโมรีริคาโดซอตติล วอร์เรนบอนโดแล้วก็ยูซุฟโฟฟาน่าแต่ว่าในกลุ่มนี้เนี่ยก็มีแค่โฟฟาน่ารายเดียวเท่านั้นที่เป็นตัวจริงต่อเนื่องนะครับฝั่งโบโลญญาเนี่ยขาดประมาณ 4-5 คนแดนเอนดอยเอมิลโฮมเอสตานิสเปโดรล่าเยนส์ออสการ์ดแล้วก็มาตินเออร์ลิช ข่าวดีหนึ่งอย่างของเอซีมิลานคือได้ราฟาเอลเลอานะครับปีกคนสำคัญ ชาวโปรตุเกสนะครับพ้นโทษแบนกลับมาลงสนามได้ในเกมนี้ซึ่งก็จะลงตัวจริงทันทีนะครับในระบบ 3-4-2-1 โดยที่เลอาจะยืนทางปีกซ้ายนะครับแล้วก็คริสเตียนพูลิซิชขึ้นทางขวา หน้าเป้าเนี่ยก็อาจจะมีการปรับเปลี่ยนเหมือนกันนะครับเพราะว่าช่วงหลังเป็นลูก้าโยวิชที่ลงตัวจริงต่อเนื่องแต่ว่าตัวสำรองอย่างซานติอาโก คิมิเนสเนี่ยล่าสุดลงมายิงโบโลญญาได้2ประตูเลยนะครับก็อาจจะได้สอดแทรกลงตัวจริง ส่วนฝั่งโบโลญญาเนี่ยใช้ระบบเป็น 4-2-3-1 line up 11 ตัวจริงเนี่ยอาจจะเดิมๆมาจากเกมล่าสุดนะครับโดยที่หน้าเป้าเป็นทิสดัลลินกา แฮนดิแคปของเกมนี้เนี่ยอยู่ที่ศูนย์กลมๆไม่ได้มีใครถูกยกเป็นต่อเพราะฉะนั้นถือว่าลุยได้เลยกับฝั่ง AC มิลานนะครับที่มีหลายๆปัจจัยเนี่ยดูดีกว่าโบโลญญาเยอะนะครับในช่วงหลังแรกสุดคือฟอร์มการเล่นเนี่ยมิลานต่อเนื่องมาด้วยชัยชนะนะครับ4เกมซ้อน แล้วก็เกมล่าสุดที่เจอกันนะครับแม้ว่าโบโลญญาจะขึ้นนำก่อนแต่ว่าสุดท้ายเป็นมิลานที่ยิงเข้าป้ายแบบสวยๆเลย3ประตู นอกจากนั้นนะครับโบโลญญาเนี่ยช่วงหลังๆก็ติดไปทางแผ่ว ซะมากนะครับโบโลญญาเนี่ย เสมออูเดเซ่เสมอยูเวนตุสนะครับแล้วก็มาแพ้เอซีมิลานใน3เกมหลังของเซเรียอา เพราะฉะนั้นเนี่ยเทียบอะไรหลายๆอย่างกันแล้วนะครับมิลานดูดีกว่าย้ำอีกทีนะครับว่าอยู่มิลานได้เลยมองว่าเอาชนะได้ใน90นาทีนะครับแล้วก็ไม่มีแพ้ค่อนข้างชัวร์ให้เอซีมิลานชนะที่2-0นะครับซึ่งก็น่าจะอยู่ที่สกอร์สูงครับ ทรับซอนสปอร์พบกาลาตาซารายเป็นนัดชิงชนะเลิศของเตอร์กิชคัพนะครับฟุตบอลถ้วยของตุรกีลงเล่นเวลาเที่ยงคืนกับอีก45นาที คู่นี้เนี่ยอันดับต่างกันค่อนข้างพอสมควรนะครับในลีกซูเปอร์ลีกตุรกีเพราะว่ากาลาตาซารายเนี่ยเป็นจ่าฝูงแล้วก็กำลังมุ่งสู่ การเป็นแชมป์แบบที่เฟเนบาเช่เนี่ยยากที่จะตามทันนะครับในขณะที่ทรับซอนสปอร์เป็นแค่อันดับ8ของตาราง ในขณะที่ฟุตบอลถ้วยนะครับเตอร์กิชครับรอบที่แล้วเนี่ยทรับซอนสปอร์ชนะกอสเทเปมาได้สวยดีทีเดียวนะครับ2-0ในขณะที่รอบที่มันผ่านมาของกาลาตาซารายเนี่ยพวกเขาเขี่ยเฟเนบาเช่ตกรอบ8ทีมไปแล้วก็รอบรองชนะเลิศเนี่ยยิงชนะคอนยาสปอร์5-1เลยทีเดียว แล้วก็บังเอิญเหมือนกับโคปาอิตาเลียของอิตาลีนะครับที่เอซีมิลานเพิ่งชนะโบโลญญามาได้เมื่อวันศุกร์ เกมล่าสุดแทรบซอนสปอร์ก็เพิ่งจะเจอกับกาลาตาซารายนี่แหละครับแล้วก็กาลาตาซารายเนี่ยชนะไปได้สวยๆเลย 2-0 ซึ่งทำให้ 5 นัดหลังสุดของแทรบซอนสปอร์นะครับก่อนหน้านี้เนี่ยพวกเขาก็ติดเครื่องชนะมา3เกมซ้อนดีๆแหละแต่ว่า2นัดล่าสุดก็ได้แค่เสมอแล้วก็มาแพ้กาลาตาซารายโดยตรงนะครับ ส่วนกาลาตาซารายเนี่ยถือว่าโอ้โห แรงจัดๆเลยนะครับ เดินหน้าชนะคู่แข่งในทุกรายการมา7เกมติดต่อกันและลองดูสกอร์ที่4นัดหลังนะครับยิง 5-1 5-1 4-1 แล้วก็ล่าสุดกดแทรบซอนสปอร์เบาๆ 2-0 Head to Head ของคู่นี้ก็ยังเป็นกาลาตาซารายที่ดีกว่าแบบจมๆเลยนะครับ5นัดหลังที่เจอกันกาลาตาซารายชนะรวดนะครับด้วยสกอร์ 2-1 2-0 5-1 4-3 แล้วก็ล่าสุดคือ 2-0 ที่เพิ่งเจอกันไป ในขณะที่เรื่องของตัวเจ็บเนี่ย กาลาตาซารายก็อยู่ในจุดที่ดีกว่าอีกนะครับเพราะว่ากาลาเนี่ยขาดแค่เอเลียสเยเลตกับมาโรอิคาดี้ที่พักมาพักใหญ่ๆแล้วนะครับ ส่วนแทรบซอน ขาดอยู่ประมาณ6รายด้วยกันเดนิสดรากุสเอนิสเดสตัน อูเซยินเติร์กเมนโอนูราฟเซวิกคานสเตฟานซาวิกแล้วก็ ทิมยาโบโฟคาเรลี่ การจัดทีมเนี่ยทางฝั่งแทรบซอนเนี่ยอาจจะมีการหมุนเวียนบางจุดนะครับแต่ว่าระบบคงเดิมในระบบ 4-2-3-1 หน้าเป้าเป็น โอเล็กซานเดอร์ซุปคอฟนะครับที่น่าจะลงมาแทนเดสตันที่มีปัญหาบาดเจ็บ ส่วนฝั่งกาลาตาสรายเนี่ยน่าจะคงเดิมนะครับในระบบ 4-2-3-1 บรรดาซูเปอร์สตาร์ของพวกเขาเนี่ยก็พร้อมลงเล่นครบถ้วนนะครับนำโดยวิกเตอร์โอซิมเฮนหน้าเป้า จนถึงพวกตัวสนับสนุนอย่างกาเบรียล ซาร่า บาริส ยิลมาส มาริโอ เลมิน่า ลูคัส ตอเรรา และในมานั่งสำรองก็ยังมีอัลบาโร โมราตาที่พร้อมลงเล่นในทุกนาทีอีก ดังนั้นแฮนดิแคปที่เปิดมาแม้จะมองว่าสูงสำหรับการเป็นนัดชิงชนะเลิศนะครับกาลาตาสรายต่อ 0.75 นอกจากบังคับชนะก็ต้องพยายามยิงให้ได้เยอะๆเนี่ยแต่ก็มองว่าด้วย อะไรก็ตามนะครับอะไรก็แล้วแต่เนี่ยทำให้ กาลาตาสราย น่าเป็นอีกหนึ่งทีมที่ลุยได้เลยสำหรับวันนี้นะครับมองว่ากาลาตาสรายน่าจะยิงขาดขาดได้เลยไม่แพ้เกมล่าสุดที่เพิ่งเจอกันมานะครับเกมลีกที่เพิ่งเจอกันเนี่ยกาลาตาสรายกดไป 2-0 เกมนี้มองว่าอาจจะยิงทะลุมากกว่านั้นด้วยซ้ำไปนะครับด้วยความที่พวกเขาจะเน้น แบบเต็มที่นะครับ ต้องเอาให้ได้นะครับแชมป์นี้ก่อนที่จะไป เล็งถึงแชมป์ลีกตุรกีอีกหนึ่งรายการ วิกเตอร์ซูมเฮนมีโอกาสสูงเลยนะครับในการใส่สกอร์แล้วก็เชื่อว่ากาลาตาสรายจะชนะได้อย่างไม่ลำบากอยู่ที่สัก3-0นะครับแล้วก็เข้าข่ายสกอร์สูงไปด้วย เพราะว่ายากมากครับที่แทรบซอนสปอร์จะ ต้านทานกาลาตาสรายที่ชนะคู่แข่งต่อเนื่องมา 7-8 นัดอยู่ได้ในเวลานี้ ปิดท้ายที่เอเรดิวซี่เนเธอร์แลนด์นะครับเกมระหว่างทเวนเต้กับอาแซกอักมาเวลา ตีหนึ่ง คู่นี้อันดับติดกันเลยนะครับทเวนเต้เป็นอันดับ5แล้วก็อาแซกเป็นอันดับ6ความห่างของแต้มเนี่ยอยู่ที่คะแนนเดียวเท่านั้นแล้วก็ผลงานในช่วงหลังก็ถือว่า เท่าๆกันประมาณเดียวกันนะครับหรือว่าเหมือนกันเลยก็ว่าได้นะครับเพราะว่าทเวนเต้เนี่ย สองนัดหลังชนะนะครับแล้วก็ก่อนหน้านี้เนี่ย ไม่ชนะใครมา3เกมติดโดยที่ทำให้5นัดหลังเนี่ย ชนะ2เสมอ2แพ้1ก็เช่นเดียวกันนะครับอาแซกอักมา5นัดหลังก็ชนะ2เสมอ2แพ้1เกมล่าสุดชนะด้วยกันทั้งคู่นะครับทเวนเต้ชนะอูเทรค 2-0 อักมาชนะโกรนิงเกน3-0เช่นเดียวกับผลการเจอกันในช่วงหลังก็ถือว่าค่อนข้าง คู่ขี้สูสีประมาณหนึ่งนะครับเพราะว่า5นัดหลังเนี่ยต่างฝ่ายต่างเอาชนะได้2แล้วก็เสมอกัน1เกมโดยที่นัดล่าสุดเมื่อช่วงปลายปีที่ผ่านมาครับอาซากามาเปิดบ้านชนะทเวนเต้ได้1-0ในลิสต์ตัวเจ็บนะครับทเวนเต้ คืนนี้ที่ขาดแน่ๆมีรายเดียวคือแซมแลมเมอร์สนะครับส่วนเทเลอร์บูธอยู่ในจุดที่ต้องเช็คฟิตฝั่งอักมาเนี่ยต้องเช็คฟิตอยู่ถึง4รายนะครับยอร์ดี้คลาซี่คริสเตียนเบลิกแซมเวสเตอร์เฟลแล้วก็ทรอยแพรอต ไปดูที่การจัด line up นะครับก็คงจะมาเดิมๆด้วยกันทั้งสองฝั่งทเวนเต้ ใช้เป็น 4-2-3-1 หน้าเป้าเป็นริกกี้ฟานโวฟสวิงเคิล ส่วนฝั่งอักมาก็เป็น 4-2-3-1 เช่นเดียวกันนะครับหน้าเป้าเป็นเม็กซ์เมอร์ดิงซึ่งเกมล่าสุดมียิง1ประตูด้วย แฮนดิแคปเปิดอยู่ที่ทเวนเต้ เป็นต่ออยู่แค่เล็กๆนะครับ 0.25 ซึ่งก็มองว่าน่าที่จะต่อไปนะครับเพราะว่าจริงๆคู่นี้เนี่ยก็แทบจะไม่ได้ต่างอะไรเลยนะครับทั้งผลงานการเล่นในช่วงหลังก็ดีนะครับหรือว่า แต้มที่ทำมาได้ก็ดีนะครับทเวนเต้ทำได้ที่54แต้มอาแซกทำได้จนถึงตอนนี้ก็53แต้มเพราะฉะนั้นมาตรฐานถือว่าใกล้เคียงกันมากๆแต่ว่าโอกาสที่อักมาจะบุกมาชนะนอกบ้านเนี่ยถือว่ามีค่อนข้างน้อยเพราะว่าพวกเขาก็เป็นทีมที่เล่นนอกบ้านได้ไม่ค่อยดี ดังนั้นเนี่ยมองว่าทเวนเต้ อย่างน้อยเสมอนะครับอย่างมากก็ชนะได้ก็มองว่าน่าที่จะเบียดชนะได้เหมือนกันนะครับให้ทเวนเต้ชนะ2-1สกอร์สูงครับ ปิดท้ายวันนี้ที่เกมระหว่าง PSV กับ Heracles นะครับลงเล่นเวลา 1:00 เหมือนกัน PSV ณตอนนี้เป็นอันดับ2รองจ่าฝูงนะครับโดยที่ตามหลัง Ajax อยู่คะแนนเดียวเท่านั้นนะครับก็ถือว่าได้ลุ้นแชมป์ไปจนจบซีซั่นนั่นแหละครับที่ตอนนี้ก็เหลือแค่2นัดสุดท้ายเท่านั้นเองและขณะที่ Heracles เนี่ยเป็นอันดับ12นะครับก็ลอยตัวที่กลางตาราง ผลงานเนี่ยถือว่า PSV มาโหดอีกหนึ่งทีมนะครับเพราะว่า เดินหน้าชนะ คู่แข่งมา5นัดติดต่อกันแล้วเกมล่าสุดก็สยบเฟเยนูร์ดถึงรังนะครับ3-2ในขณะที่ Heracles เนี่ยก็ขึ้นๆลงๆนะครับ ตามประสาทีมกลางตารางก่อนหน้านี้แพ้2นัดติด เกมล่าสุดก็ฮึดชนะวิลเลียมทเว2-1ในส่วน Head to Head เป็น PSV ที่ ข่มกระจายนะครับต้องใช้คำว่าอย่างนี้นะครับเพราะว่า ในการเจอกันเนี่ยประมาณ29นัดหลังนะครับ PSV ชนะไป23แล้วก็เสมอ5ปล่อยให้ Heracles เป็น ฝ่ายได้เฮเนี่ยแค่1เกมถ้วนเท่านั้นเอง แล้วก็ในช่วงหลังนะครับ PSV ชนะด้วยสกอร์ 2-0 แล้วก็ 3-1 ในแง่ของความพร้อมนะครับดูจะขาดเท่าๆกันเลย ต่างฝ่ายต่างมีตัวติดโทษแบนนะครับ PSV ขาดริชาร์ดเรเดสมาที่แบนเพิ่มไปแล้วก็มีเยอร์ดี้ชูเทนลูคัสเปเรสริคาโดเปปี้ริคัสดอฟ เวเซนคูนที่พวกนี้บาดเจ็บ ส่วนฝั่ง Heracles ไม่มีเซมเชเปอร์แมนที่ติดโทษแบนเช่นเดียวกันนะครับแล้วก็ ยอร์ดี้บรูอิน จัสตินฮุกมานิโคไลลาวเซนซาซาเซสติด สไตล์บูแมนพวกนี้บาดเจ็บ การจัดทัพของ PSV จะใช้เป็น 4-3-3 นะครับแนวรุกถือว่าอยู่กันครบถ้วนแล้วก็ฟอร์มดีทุกคนนะครับไม่ว่าจะเป็นอีวานเปเรซิตลุคเดยองหรือว่าโนอาแลง ส่วนฝั่งของ Heracles เนี่ยใช้เป็น 4-1-2-1-2 หน้าคู่เป็นลูก้าคูเลโนวิชกับยิสฮอนคัม แฮนดิแคปเนี่ยเปิดให้ PSV เป็นต่อกระจัดกระจายเลยนะครับ 2.5 ซึ่งหมายถึงบังคับชนะ 3-0 ขึ้นไปเลยนะครับแต่ว่าก็ตามฟอร์มนะครับถือว่าตามฟอร์มแล้วก็ อาจจะไม่ได้มากเกินไปด้วยนะครับเพราะว่า PSV เนี่ยชนะคู่แข่งมา5เกมซ้อนแล้วนะครับแล้วก็โดยเฉพาะอย่างยิ่ง ผลงานในบ้านของพวกเขาเนี่ยถือว่าร้ายมากนะครับ PSV เนี่ย2นัดหลังสุด ยิงคู่แข่งไป9ประตูนะครับยิงอัลเมเร่ซิตี้5-0 ยิงฟอร์ทูน่าซิตา4-1 โอเคว่าเอราเคิลนะครับไม่ใช่ทีมที่แย่ อะไรมากมายนะครับแต่ว่าพวกเขาก็เป็นทีมกลางตารางแล้วก็เกมที่เหลือเนี่ย ไม่ต้องซีเรียสอะไรแล้วนะครับเตะแบบ ปล่อยๆให้โปรแกรมหมดไปในแต่ละเกมนะครับเพราะว่าอันดับเนี่ยขึ้นสูงไม่ได้กว่าอันดับ10แล้วนะครับเพราะนั้นคงเป็นโอกาสของ PSV Eindhoven ที่จะเดินหน้าต่ออย่าง ยิ่งใหญ่เกรียงไกรปูนๆนะครับเพราะว่าโอกาสที่จะชนะเนี่ยมีสูงอยู่ที่ว่าจะยิงทะลุ กำแพงได้หรือเปล่าซึ่งก็มองว่าน่าจะทำสำเร็จเหมือนกันนะครับอาจจะอยู่ที่พอดีพอดี3-0นะครับ ซึ่งถ้าแค่3ลูกยังเป็นสกอร์ต่ำเรียบร้อยแล้วนะครับในฟุตบอลวันพุธที่14พฤษภาคมก่อนจากก็ขออนุญาตย้ำอีกครั้งว่าฝากกลุ่ม VIP ของเราไว้ด้วยนะครับด้านในมีคู่ทีเด็ด คัดสวยๆคัดแจ่มๆมาแล้วให้สมาชิกทุกวันนะครับพร้อมกับมีการนำเล่นบอลสดสามารถพาสมาชิกบวกได้ทั้งวันเลยนะครับในนั้นมีการพูดคุยคอฟุตบอลสายเชียร์สายลุ้นเนี่ยอย่าพลาดเลยนะครับ แล้วก็ไปสรุปสกอร์แต่ละคู่กันหน่อยนะครับเรอัลมาดริดกับมายอร์กาให้เสมอ 2-2 สกอร์สูง BRL กับเลกาเนสให้ BRL ยิง 3-0 สกอร์สูงอาลาเบสกับบาเลนเซียให้บาเลนเซียบุกชนะ 1-0 สกอร์ต่ำโบโลญญากับมิลานให้มิลาน 2-0 สกอร์ต่ำแทรบซอนสปอร์กับกาลาตาซารายให้กาลาชนะ 3-0 สกอร์สูงทเวนเต้กับอาซากอักมาให้ทเวนเต้ 2-1 สกอร์สูงแล้วก็ PSV กับเอราเคิลให้ PSV 3-0 สกอร์ต่ำเพราะฉะนั้นตัวที่คัดมาแล้วนะครับตัวที่มองว่าลุยได้เลยวันนี้ มีพอสมควรนะครับไม่ว่าจะเป็นมายอร์กา บียาเรอัล เอซีมิลานหรือว่ากาลาตาซาราย วันนี้ก็เรียบร้อยนะครับขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมชอบกดไลค์ใช่กดแชร์แถมกด Subscribe ช่องไว้ด้วยจะขอบคุณมากๆเลยนะครับโค้ชซันคัดตัวแพงขอตัวลาไปก่อนนะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้มาพบกันใหม่ก็ลุยกันไปนะครับพี่ๆสวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดี